สวัสดีครับทุกคน นี่คือหญ้ากินนีมอมบาซ่า ต้นสวยๆ งามๆ จากเมล็ดพันธุ์คุณภาพของทินสิริเมล็ดพันธุ์ บรรจุภัณฑ์ในถุงสีเขียว ในชื่อหญ้ากินนีมอมบาซ่า วันนี้เราจะมาโชว์ว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดี เมล็ดพันธุ์สะอาด เมล็ดพันธุ์ผลผลิตใหม่เป็นยังไง เมล็ดพันธุ์ผลผลิตใหม่ เมล็ดพันธุ์คุณภาพจะต้องมีสีเขียวปนเหลืองเล็กน้อย ก่อนที่จะทำการบรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่าย เราจะต้องคัดคุณภาพ คัดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ สังเกตได้เมล็ดพันธุ์ต้องสะอาด สีเขียวปนเหลือง เป็นผลผลิตใหม่พร้อมปลูก ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ กินนีมอมมาซ่า ทินสิริการเกษตร